ผ่านพ้นจากข่าวเหล่านั้นไปได้ไม่นาน ในที่สุดภาพข่าวใหม่ๆในความเป็นอ๊อฟชนะพลก็ถูกตีพิมพ์ขึ้นอีกครั้งที่หน้าหนึ่ง อ๊อฟชนะพลตกเป็นข่าวกับสาวๆที่ถูกยกหนุ่มเจ้าชู้
ข่าวผู้หญิงไงฮะก็อย่างที่บอกพอผ่านเรื่องข่าวเป็นเกย์เป็นผู้ชายขายบริการไปแล้ว พอเราเริ่มปรับตัวเริ่มแบบรู้จักคนมากขึ้น คนเริ่มจับตามองเราเราเริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้น คนเริ่มจับตามองว่าเฮ้ยอ๊อฟจีบใครวะ ทำอะไรอยู่อยู่กองถ่ายทำไมเงียบจังไม่ค่อยมีกระแส เริ่มจับคู่ละ เริ่มมีข่าวคนนั้นคนนี้คนนั้นเรื่อยละ แต่ก็กับคนที่เราร่วมงาน เริ่มมีข่าว ซึ่งผมเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างเข้าคนได้ง่าย
เมาสนั่นอ๊อฟหลงเสน่ห์จักรจันทร์เลิกแฟนสาวนอกวงการ
ไม่เกี่ยว สาวนอกวงการคือสาวนอกวงการ ในวงการคือการทำงาน ไม่เคยบอกเลิกใคร ห่างก็คือห่างถ้าจะเลิกกันก็ต้องห่างด้วยดีหรืออาจจะเป็นเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ผมไม่ได้บอกเลิกแล้วมาคบพี่จัน ไม่เกี่ยว ซึ่งกับพี่จันเนี่ยกระแสข่าวมันค่อนข้างจะแรงเพราะผมได้ร่วมงานกับเขาบ่อย ทำให้คนมองเฮ้ยจีบกันเปล่า ทำไมดูเหมือนน่ารักแล้วแบบเอ้ยคุกกิ๊กกัน คนที่มองเนี่ยคือคนห่างตัวผม แต่คนที่อยู่ในกองถ่ายเนี่ยเขาไม่มีใครที่แบบมองว่าผมเนี่ยจีบกับพี่จันเลย
อ๊อฟชนะพลดอดเฝ้ามินพิชยาถึงกองถ่าย
เคยได้ไปออกรายการรายการหนึ่งพร้อมกัน แล้วก็รู้จักกันแล้วผมก็เล่นเล่นละครก่อนถ่ายละครก่อน แล้วก็มาเจอเขาอีกทีเขาเล่นเป็นนางเอกปลาบู่ทองไปแล้ว ซึ่งตอนนั้นผมถ่ายละครอยู่ เรือนไทยข้างบน เอ่อเรื่องรอยรักรอยบาป เขาถ่ายปลาบู่ทองข้างล่างโอ้ย ทำไมเขาแบบเปลี่ยนไปเขาดูดีขึ้น เราก็แบบแอบมองรู้สึกดีกับเขา ก็เฮ้ย น่ารักขึ้นอ่ะแบบรู้สึกเออชอบ แล้ว พยายามคอยคอยแซวอ่ะคืออยากคุยอยากคุยกับเขา ครั้งหนึ่งเขาถ่ายอยู่ผมบอกแม่บ้านพี่พี่เดี๋ยว ขอน้ำแข็งผมแก้วนึงนะ เดี๋ยวเอาให้น้องเขา ก็ไปให้น้องเขา ก็ ไม่ได้มีอะไรคืบหน้ามากกว่าเดิมเพราะทุกคนแบบ คอยเชียร์นะคนคอยเชียร์ว่าเอ้ย จีบดิถ้าเกิดชอบก็จีบดิผมบอกผมไม่กล้าหรอก ผมผมอาย แต่นั้นแบบว่าให้พี่เขาถามว่าเอ้ยน้องอ๊อฟเขาอยากคุยด้วย น้องก็ตอบว่า อ๊อฟไหน
อ๊อฟรับเคยคุยยูมีนแต่ไม่ลึกซึ้ง
ได้รู้จักเขาเพราะว่าเขาเหมือนกับว่าจะมาเซ็นสัญญากับ บริษัท บริษัทหนึ่งที่ ผมรู้จัก ก็ได้รู้จักกันก็ได้คุยกันไปพอสมควร ก็ เหมือนความรู้สึกดีๆก็เริ่มมีให้กันเริ่มแบบ จะจะคุยกัน เหมือนจะเริ่มพัฒนาไปเรื่อยๆแต่เหมือนกับว่า เราไม่มีเวลา เพราะว่าจังหวะที่ผมจะคบใครสักคนหนึ่งเนี่ยผมต้องมีเวลาให้เขาแล้วก็จะทุ่มกับเรื่องความรักกับคนที่เราคุยด้วยค่อนข้างจะเยอะ ผมก็บอกเขานะว่า ผมทำงานพวกเนี้ยผมจะไม่ค่อยมีเวลาให้ เขาก็เข้าใจ สุดท้ายผมก็แบบมันสงสารเขาอะแบบเฮ้ย ไม่อยากให้ ให้ต้องมาทนรออะไรเงี้ยคือในช่วงจังหวะที่รอเขาสามารถเจอคนที่ดีกว่าผมเยอะ ก็เลยห่างกัน
ยูมินรับเคยคบอ๊อฟชนะพลอุบมินเป็นมือที่สาม
ผมรู้จักน้องมินก่อนยูมินเพราะว่า เจอกันก็อย่างที่บอกว่าถ่ายละครที่เดียวกันยูมินนี่มาทีหลังแล้ว ก็คุยกันแหละ แต่ไม่ได้เกี่ยวเป็นมือที่สามก็เลิกกันไม่ได้คุยกันห่างกันเพราะว่าผมอยากให้เขาแบบเจอคนที่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมไม่มีเวลาแต่ข่าวมันก็มีมาเรื่อยๆพอเขาเริ่ม เริ่มเข้าวงการ
จับตาฉัตรกิ๊กอ๊อฟชนะพลนอกจอชัวร์
คือได้ร่วมงานกันน้องฉัตรเขามา เล่นละครของน้องเจ็ดเรื่องแรกเสือสั่งฟ้าก็ไม่ได้มีอะไรมีข่าวกับคนที่ร่วมงานกันก็ไม่ได้ ไม่ได้แปลกมากเพราะก่อนหน้านี้ผมมีข่าวนางเอกมาเยอะแยะมากมาย
เมาอ๊อฟจีบทับทิมแย้มหน้าเหมือนแฟนเก่า
ทับทิมไม่ได้หน้าเหมือนแฟนเก่าผม ทับทิมเนี่ยเป็นนางเอกที่เล่นละครด้วยกันมาก็ประมาณคล้ายๆพี่จันแหละคือเล่นละครด้วยกันบ่อยก็เหมือนโดนจับคู่แล้วเหมือนสร้างกระแสให้กันแต่ไม่รู้ว่าเป็นการ พี อาร์ ละครหรืออะไรหรือเปล่าแต่บอกเลยเลยไม่มีอะไรแล้วก็กระแสมันค่อนข้างจะยืดเยื้อกันมานาน น้องก็บอกชัดเจนว่าผมคือพี่เขาผมก็บอกชัดเจนแล้วบอกทุกครั้ง แล้วบอกสื่อด้วยว่าพอเหอะพี่ มันสองปีมาแล้วมันไม่ใช่แล้วมันมันเป็นพี่น้องกันจริงๆไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้น
ลุนอ๊อฟทุ่มดูแลใบเฟิร์นเกินเพื่อน
เพิ่งร่วมงานกันเลย ตอนนี้ถ่ายละครด้วยกัน ก็ ตอนที่ผมมาเล่นเรื่องนี้ผมยังตกใจเลยว่าเอ้ยผมได้เล่นเหรอ ก็เขาก็ถ่ายกันไปผม ก็มาคุยกับเขาเหมือนกับว่าเราก็เอ้ยดูดู ดูดูหนังเขาอยู่ ก็ชมเขาว่าเขาเล่นดีนะแต่ก็เหมือนเดิมผมก็พูดคุยกับเขาเพราะเขาไม่ค่อยกล้าเล่นเพราะเขามาเล่นละครใหม่ๆเลย ซึ่งการทำงานของละครกับหนังต่างกันมาก เขาก็ไม่ไม่กล้าแล้วก็เอ่อไม่กล้าที่จะพูดกับทีมงานไม่กล้าที่จะบอกว่า ทำอะไรไม่ได้ ผมต้องเป็นคนที่เข้าไปคุยแล้วก็เอ่อพยายามปรับตัว
นี่คงจะเป็นข่าวทั้งหมดที่ถูกสนใจในความเป็นอ๊อฟชนะพลเนื้อหาข่าวมากมายที่ถูกตีพิมพ์ให้ทุกคนได้อ่านและเข้าใจในหน้าหนึ่ง
ความจริงผมให้แค่สี่สิบหรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอง ไม่จริงเนี่ยเจ็ดสิบ หกสิบ ซึ่ง ความเป็นจริงก็คือเรารู้อยู่แล้วอย่างเรื่องข่าวผู้ใหญ่ คนนั้นคนนี้เราสามารถคุยได้เนี่ยไม่แปลก รู้จักเขานี่คือนี่คือความจริง แต่คบกันนี่คือไม่จริง และเปอร์เซ็นต์มันชัดอยู่แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้ ให้ไปเลย ไม่จริงสามสิบ จริงเอาไปเจ็ดสิบเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ดิ <laughs> ไม่จริงอ่ะ ไม่จริงเท่าไหร่นะ ไม่จริง มันต้องไม่จริงเนี่ยไม่จริงต้องเยอะกว่าดิไม่จริงเจ็ดสิบจริงอะสามสิบ นั่นแหละถูกต้องที่สุดแล้ว
ช่วงหน้าเราจะพาคุณไปพบกับตัวตนที่แท้จริงของผู้ชายคนนี้ในหลายๆมุมที่หลายคนอาจไม่เคยได้เห็นหรือแม้แต่สัมผัส
ลำตาลงก็เห็นแต่ไม่น่าเธอกี่เช้าตื่นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไง
เอาละครับ สภาพนี้แย่มาก เอาเป็นว่าวันนี้เรา วอร์มแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ พักก่อน ก็กินได้เรื่อยๆอาหารทุกอย่างยกเว้นเนี่ยเต้าหู้ เดี๋ยวรอให้มันหายร้อนก่อนนะครับประมาณสามวัน
เตรียมตัวสัมผัสตัวตนที่แท้จริงของผู้ชายคนนี้ได้ช่วงหน้า